หลายท่านต้องเสียเวลาในการแสดงบัญชีทรัพย์สินต่อ ป.ป.ช.ตรัง วันนี้จะมาเน้นย้ำอีกครั้ง ผู้มีหน้าที่ยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สิน ในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เทศบาลนคร ได้แก่ นายก รองนายก ที่ปรึกษา เลขา สท หรือ สจ เทศบาลเมือง ได้แก่ นายก รองนายก และ สท อบต. หรือเทศบาลตำบล ได้แก่ นายก และรองนายก โดยมีเงื่อนไขการยื่นดังนี้ 1. ยื่นภายใน 60 วัน นับตั้งแต่วันถัดจากวันเข้าและพ้นจากตำแหน่ง 2. ให้ยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินของตน คู่สมรส รวมถึงผู้ที่อยู่กินกันฉันสามีภรรยา สิ่งที่ต้องยื่น ทรัพย์สินและหนี้สินของตนเอง คู่สมรส บุตรที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ ขอย้ำ หลักเกณฑ์ของผู้อยู่กินกันฉันสามีภรรยา โดยไม่ได้จดทะเบียนสมรส อันถือว่าเป็นคู่สมรส ระบุไว้ว่า บุคคลซึ่งอยู่กินกันฉันสามีภรรยา โดยไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับเจ้าพนักงานของรัฐ และมีลักษณะอย่างหนึ่งอย่างใดดังต่อไปนี้ 1. ได้ทำพิธีมงคลสมรส หรือพิธีอื่นใดในทำนองเดียวกันกับเจ้าพนักงานของรัฐ โดยมีบุคคลในครอบครัว หรือบุคคลภายนอก รับทราบว่าเป็นการอยู่กินกันฉันสามีภรรยาตามประเพณี 2. เจ้าพนักงานของรัฐแสดงให้ปรากฏว่ามีสถานะเป็นสามีภรรยากัน หรือมีพฤติการที่เป็นที่รับรู้ของสังคมทั่วไปว่ามีสถานะดังกล่าว ทั้งนี้ให้ความหมายรวมถึงบุคคลซึ่งจดทะเบียนสมรสกับเจ้าพนักงานของรัฐ และต่อมาได้จดทะเบียนหย่าขาดกันตามกฎหมาย แต่ยังมีพฤติการที่เป็นที่รับรู้ของสังคมทั่วไปว่าเป็นสามีภรรยากัน เอกสารที่ขาดตกบกพร่องอยู่บ่อยๆ ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา แบบแสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ภงด 90 และแบบแสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ภงด 91 นอกจากเอกสารจากสถาบันทางการเงินต่างๆ แล้ว ขอให้ท่านตรวจทานกรรมสิทธิ์ต่างๆ ทั้งอสังหาริมทรัพย์ และอสังหาริมทรัพย์ ทุกรายการอย่างถี่ถ้วน ผู้ใดถูกศาลฎีกา การเมืองพิพากษาว่าจงใจไม่ยื่น ยื่นเท็จ หรือปกปิดความจริง ให้ถูกเพิกถอนจากสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง และจะไม่มีสิทธิรับเลือกตั้ง หรือสมัครรับเลือกตั้งเป็น สส สว สมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่นตลอดไป